นะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรหลายอย่างที่
ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคาร ด้านโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
สงขลา เรียนท่านนายอำเภอหาดใหญ่
กินน้ำชากาแฟที่อบต.ท่าข้ามวันนี้ พ่อหลวงร.9นะครับ แล้วก็สมเด็จองค์กรท้องถิ่นนะครับ ผมก็หนึ่งใน 200 นะครับ เป็นสถาบันเป็นสถาปนิก ออนไลน์ด้วย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน อาคารที่ดำรงไว้ความเป็นภูมิปัญญาสถาปัตย์ ของทำกับเหนียวดำเนี่ยเหนียวดำเป็นทรัพยากรศึกษา ที่ใส่ไว้ในต้มสามเหลี่ยมสามมุม และใบกระเพาะก็เหมือนกัน ก็เป็นพืชอนุรักษ์ เป็นวัฒนธรรมทางใต้ที่เรามีไทยพุทธมุสลิมเราใช้ใบพ้อเนี่ยมาตั้งแต่ระดับประเทศเนี่ย ผมก็แหกแครงเนี่ยไปเล่าสู่กันมาร่วมกินกาแฟ ซึ่งมอบกาแฟว่ากาแฟแบบ100 ปี เวลาตรงนี้สั้นๆนะไม่เกิน10 นาทีนะครับ เชิญอาจารย์วรพงศ์เลยครับ
ครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านผู้บริหาร
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เห็ดเพลงดอง
คือน้ำตอนนี้ขาดแคลนมาก ใครวันนี้ท่าข้ามที่ผมรู้มาแล้วก็คือ สี่แยกนาลา ได้มาอย่างสมบูรณ์แล้วก็อย่างอื่นก็ปีหน้า ผมคิดว่า ถนนไส้ หนาม่อม พะวงไส้นาติตบาลนี่ของรอดก็ย้ายสี่เลนหมด ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของผมจะ ดึงดูดหรือผลักดันไปกับผมด้วยกันผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หรือว่าน้ำน้อยของวงนะครับนะคือจริงๆ ผม เรียนสั้นๆเลยกันนะว่าจริงๆบทบาท
ไปแกดังเลยเราจะบุรุษยักษ์
ครับพุ่งขึ้นสูงทะลุเป็นที่หนึ่งของประเทศนะครับ ผมบอกไม่ใช่เรื่องที่ เขาไม่ได้ จับมือกันทำงานเหมือนข่ายในพื้นที่เนี่ยไปค้นหาแล้วก็เข้าสู่กระบวนกับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ ที่จะถึงอีก
ผม เป็นเครือข่าย แล้วก็เป็นที่ปรึกษานายกอบจ.เป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่านะครับในฝ่ายท้องถิ่น ก็เลยเชิญ หน่วยงานสายและก็สานสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยงานที่ผมกล่าวถึงไปเมื่อกี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมแล้วก็ ผมก็ถือว่า อาคารด้านหลังผมเนี่ยนะครับศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่น อบต.ท่าข้าม ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ ในสมเด็จพระเทพ ซึ่งพระองค์ท่านให้ใช้พระนามเดิม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ สมเด็จพระเทพท่านได้ให้ท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับเข้าร่วม ผมก็เป็นหนึ่งในหลายร้อยท้องถิ่นในประเทศไทยทำโครงการ ผมทำเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์ผลกับพืชประมาณ สัก10 ปีนะครับ ก็ได้ เรียกว่าได้เรียนรู้ทรัพยากรท้องถิ่น ตำบลใครตำบลมัน อย่างผมมีทรัพยากรท้องถิ่นที่นี่ไม่ว่าเป็นข้าวเหนียวดำ เป็นเห็ดแครง เป็นไก่พื้นบ้านนะครับ หรือโนรานะที่ผมใส่นะครับ เรียกว่าโนราเป็นทรัพยากร วัฒนธรรมภูมิปัญญาของท่าข้าม ของสงขลาของภาคใต้